สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงลึกในข้อมูลชุดหนึ่งที่คุณมนได้ให้มานะครับ น่าสนใจมาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ เคล็ด ปฏิบัติเอ่อที่เรียกว่าพระคาถาอิติปิโสหูช้าง เป็นตำรับเก่าแก่เลย มาจากวัดกลางบางแก้วนครปฐม ซึ่งข้อมูลที่คุณมนให้มาเนี่ยบอกว่ากันว่ามีพุทธคุณเด่นมากเรื่องโภคทรัพย์ ช่วยให้เงินทองไม่ขาดมือว่างั้นนะครับ
อืม ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่คุณมนรวบรวมมาเนี่ยนะคะทำให้เห็นเลยว่าคาถานี้เก่าแก่จริง ๆ มีการสืบทอดกันมานาน คือคำว่าอิติปิโสเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าเป็นบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณอยู่แล้วนะคะ ส่วนคำว่าหูช้างเนี่ยเอ่อแม้ข้อมูลจะไม่ได้ลงรายละเอียดที่มาตรงๆอะนะคะ แต่ก็น่าจะน่าจะสื่อถึงอานุภาพที่มันกว้างขวางครอบคลุมไปหลาย ๆ เรื่องไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียว แต่ก็มีเคล็ดมีวิธีใช้เฉพาะตามตำรับของวัดกลางบางแก้วเลยค่ะ ซึ่งอันนี้แหละที่เราจะมาคุยลงรายละเอียดกันจากข้อมูลที่คุณมนให้มาค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาดูวิธีปฏิบัติเบื้องต้นกันเลยดีกว่า ตามที่ข้อมูลที่คุณมนให้มาระบุไว้นะครับ ก็เริ่มง่ายๆก่อนเลย คือตั้งนะโมสามจบ อันนี้เป็นพื้นฐานการไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วเนอะ เป็นการแสดงความเคารพ จากนั้นจุดสำคัญมากๆที่ข้อมูลย้ำไว้เลยคือ ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อน ก็คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ต้องนึกถึงท่านก่อนเสมอ แล้วค่อยเริ่มสวดบริกรรมพระคาถาบทนี้ครับ พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอรหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ
ทีนี้มาถึงเคล็ดการใช้ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในข้อมูลที่คุณมนให้มาเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องโภคทรัพย์ที่ดูจะเป็นไฮไลท์เลยนะคะ คือถ้าถ้ากำลังประสบปัญหาการเงิน แบบว่าติดขัดที่ข้อมูลใช้คำว่าหาทรัพย์มิได้อะค่ะ มีคำแนะนำเลยนะคะ ให้เขียนคาถาบทเนี้ย ลงกระดาษเล็กๆก็ได้ แล้วใส่ไว้ตรงต้นถุง
ก้นถุง
ใช่ค่ะ หรือในกระเป๋าสตางค์ที่เราใช้ประจำนั่นแหละค่ะ เขาเชื่อกันว่าจะทำให้แบบมีเงินใช้ตลอดทรัพย์ไม่ขาดเลยประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ การเขียนลงกระเป๋านี่คือเน้นเรื่องเงินโดยตรงเลยไหมครับ แล้วถ้าถ้าเป็นความต้องการด้านอื่นๆล่ะครับ มีระบุไว้ไหมครับ ในข้อมูลที่คุณมนให้มา
มีค่ะ มีระบุไว้อีกนะคะ ถ้าต้องการเรื่องความอุดมสมบูรณ์ แบบมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ท่านว่าให้ใช้คาถานี้เสกเป่าลงในอาหารหรือน้ำดื่มก็ได้ค่ะร้อยแปดจบ เชื่อว่าจะทำให้กินมิรู้สิ้นเลย
ร้อยแปดจบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หรือถ้ามีความปรารถนาอื่น ๆ ที่เฉพาะเจาะจงลงไปอีก ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ภาวนาคาถานี้ร้อยแปดจบเหมือนกัน ก็เชื่อว่าจะสมหวังได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีเคล็ดอื่น ๆ อีกนิดหน่อยอย่างเช่นเอ่อถ้าเผื่อว่าตกทุกข์ได้ยาก โดนจองจำต้องโทษทัณฑ์อะไรแบบนี้ การภาวนาเก้าจบ เชื่อว่าจะช่วยให้พ้นภัยได้
อืม
หรือถ้าถ้าต้องการให้ศัตรูหรือคนคิดไม่ดีกับเรา เกิดอาการแบบงงๆชะงักไปทำอะไรไม่ถูกที่เรียกว่าจังงังอะค่ะ ก็ให้ใช้ลิ้นดุนเพดานปากไว้ แล้วก็ภาวนา สิบเอ็ด จบ
โอ้โห มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าปรับเปลี่ยนวิธีนิด ๆ หน่อย ๆ ตามจุดประสงค์ไปค่ะ
ฟังดูแล้วมีวิธีใช้หลากหลายจริง ๆ ครับ แต่ทีนี้หัวใจสำคัญล่ะครับ ที่จะให้คาถาเหล่านี้เกิดผลตามความเชื่อได้เนี่ย ตามข้อมูลที่คุณมนเน้นย้ำมาคืออะไรครับ
ปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ระบุไว้ชัดเจนในข้อมูลก็คือศรัทธาค่ะ ต้องมีความเชื่อมั่นเป็นพื้นฐานเลย แล้วก็ต้องตั้งจิตให้มั่นคงแน่วแน่ ไม่วอกแวกตอนปฏิบัติ และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ การระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำก่อนเสมอเลย เหมือนการขออนุญาต แล้วก็น้อมนำบารมีท่าน มาช่วยเสริมพลังอีกทีหนึ่งค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเออนอกจากสวดให้ถูกท่องให้ได้แล้วเนี่ย พลังใจของผู้สวดเองก็สำคัญไม่แพ้กันเลยว่างั้นเถอะครับ
โดยเฉพาะเวลาขัดสนเรื่องเงินทอง การนำเคล็ดมาใช้อย่างเขียนคาถาใส่กระเป๋าสตางค์ตามข้อมูลคุณมนเนี่ย ก็เหมือนเป็นเป็นการสร้างกำลังใจตอกย้ำความเชื่อว่าจะดีขึ้นได้ใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ สรุปก็คือพระคาถาอิติปิโสหูช้างจากวัดกลางบางแก้ว ตามข้อมูลที่คุณมนนำมาให้เราพิจารณากันเนี่ยนะคะ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยของความเชื่อแล้วก็เคล็ดวิชาที่ผูกพันกับวิถีชีวิตคนเรามานาน โดยเฉพาะในเรื่องการเสริมกำลังใจด้านการเงินการหาเลี้ยงชีพนี่แหละค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่าความสำเร็จตามความเชื่อเนี่ยมันต้องอาศัยทั้งการปฏิบัติที่ถูกขั้นตอนนะ ไม่ว่าจะเป็นการสวด การเขียนคาถา ควบคู่ไปกับพลังทางใจของเราเอง ซึ่งก็คือศรัทธา สมาธิ ความตั้งใจมั่นของคนที่ปฏิบัตินั่นเองค่ะ
ครับ